ที่นี่สมุทรสาครนะคะ เราตกปลาได้มาดูนะคะ
นี่
ว่าปลาไซส์ไหนกัน
น่าจะมีห้าโลขึ้น
เอ่อดูไซส์แล้วน่าจะใหญ่
ปลาสดเหงือกแดงพ่อเดี๋ยวเตรียมแขวนไว้เลยพ่อ
เป็นปลาห้าโลค่ะ ใครสนใจ order ได้นะคะ ปลาห้าโลสดๆ สวยๆอ้วนๆนะคะ
ไม่หลุดเหรอ
มากเลยค่ะ หนักจัด
สี่โลค่ะ
เท่าไหร่เอ๊ะมาหามันค้างสี่โลครึ่ง
ฮะ หางมันตีเดียวเอง
เมื่อกี้บอกหกโล
ไม่แต่ตัวชูกล้องขึ้น
เรากำลัง
ให้มันมองจากมุมต่ำอ่ะมันจะได้ดูตัวใหญ่
ล่ามนะคะ
เราต้องชูหวยแล้วก็น็อกก็แข็งไปไม่ได้แม่
หางนะ เอาจะเอาหางว่า
เอาลงเลยไหม ไม่ขึ้นหนักเกินหนักมาก
เออระวัง
เฮ้ย ไม่หงายท้องกันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็พลิกเองแหละ
ตอนนี้เราส่งออกแล้วนะครับปลาห้าโลครับไปแล้วครับ ร้านไหนนะ แช่น้ำไปเลยน้ำพอไหมดูสิ
แม่ไม่มา
ไหนขอดูหน่อยเอาน้ำเติมไหมพี่ต๋องมาดูก่อนเร็ว
อ๋อ ไม่เดี๋ยวมา
ส่งออกร้านระเบียงน้ำนะครับ เรียบร้อยแล้วครับได้ อันนี้โลเก้านะครับลูกค้าลุงมดจองแล้วนะครับ วันนี้ปิดการขายทั้งสองตัวแล้วนะครับผม ปลากระพงสดๆที่สุนทรฟาร์มนะครับ ฝีมือตกเด็กชายปื้มนะครับ